เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพครับ
สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้า แหล่งนี้เนาลาดกระบังสั่งสอนศิลป์พระนามแห่งจอมราชยามิน เจ้าคุณทหารประธานถิ่นที่สำคัญ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายพิธิกรหอมชิต ชื่อเล่นชื่อบูม อายุ 19 ปี ปัจจุบันผมจบการศึกษาในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 แผนการเรียนศิลป์ ภาษา วิชาเอกภาษาอังกฤษ โรงเรียนนาหลวงครับ ผมมีงานอดิเรกที่ชื่นชอบในการถ่ายภาพ วิดีโอ ดูซีรีส์ และภาพยนตร์ครับ ความสามารถพิเศษของผมคือทักษะด้านการเดินแบบ การแสดง และนาฏศิลป์สากล รวมถึงทักษะด้านการออกแบบและความคิดสร้างสรรค์ครับ จุดเด่นของผม ผมเป็นคนที่ friendly ซึ่งสามารถทำให้เข้ากับผู้อื่นและทำงานร่วมกันได้ง่ายครับ อีกทั้งผมยังมีทักษะด้านการสื่อสารและบุคลิกภาพที่ดี ผมจึงขอใช้โอกาสนี้ในการเล่าถึงความมุ่งมั่นของผมที่ต้องการเข้าศึกษาต่อที่คณะเทคโนโลยีการเกษตร สาขาวิชานิเทศศาสตร์เกษตร สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังครับ ความสนใจในทักษะด้านการสื่อสารของผมเริ่มต้นในช่วงวัยประถมศึกษา ในช่วงนั้นการได้มีโทรศัพท์มือถือ ไปโรงเรียนถือเป็นเรื่องราวที่ดีและมีความสุขของเด็กทุกๆคนเลยก็ว่าได้ครับ ซึ่งรวมถึงตัวผมเองด้วยครับ ไม่ว่าจะไปโรงเรียน ไปสถานที่ต่างๆ หรือทำอะไร ผมก็มักจะชอบหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมา เพื่ออัดคลิปวิดีโอพูดกับกล้องครับ ผมสื่อสารกับกล้องวิดีโอคนเดียว หรือพูดต่อหน้ากล้องได้อย่างเฉิดฉาย พร้อมกับรอยยิ้มแห่งความสุข ซึ่งมีโทรศัพท์มือถือเป็นตัวบันทึกและยืนยันว่าในทุกช่วงเวลาเหล่านั้น ผมมีความสุขกับมันมากแค่ไหน เพราะการสื่อสารไม่ได้เป็นเพียงแค่คำพูดธรรมดาธรรมดา หากใช้ถูกก็จะเกิดประสิทธิผลที่ทรงคุณค่า หากใช้ผิดก็มีแต่จะแย่ต่อตนเองและผู้อื่น
จวบจนช่วงมัธยมศึกษาตอนปลาย ผมได้รับโอกาสมากมายเกี่ยวกับการสื่อสาร อาทิ การแสดงละครภาษาอังกฤษระดับประเทศ หรือการประกวดดาวเทียมค่าย และอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งล้วนแล้วแต่มีปัจจัยสำคัญ นั่นก็คือการใช้ศาสตร์แห่งการสื่อสารนั่นเองครับ
ผมจึงมีความมุ่งมั่นและตั้งใจอย่างแน่วแน่ ที่จะนำทักษะที่ผมถนัดทำและมีความสุขไปใช้ต่อยอดในระดับอุดมศึกษาในสายนิเทศศาสตร์ครับ เมื่อกล่าวถึงนิเทศศาสตร์แล้ว บางคนก็ว่าต้องนิเทศที่นั่นสิ ไม่ใช่ที่นี่สิ แต่มีอยู่หลักสูตรหนึ่งที่ผมได้เห็นแล้วรู้สึกแปลกตาและชอบตั้งแต่แรกเห็น นั่นคือนิเทศศาสตร์เกษตรของสจล.นั่นเองครับ เป็นหลักสูตรที่โดดเด่น แตกต่าง และมีที่เดียว ผมมองว่าการได้เรียนในสิ่งที่ผมชื่นชอบอย่างนิเทศศาสตร์ กับการได้เรียนในสิ่งที่ผมไม่เคยได้ลองทำหรือมีประสบการณ์ในด้านนี้มาก่อนอย่างการเกษตร ถือเป็นการเปิดโลกกว้างและเปิดโอกาสให้ตนเอง ได้เรียนรู้และลองทำอะไรใหม่ๆ และผมก็พร้อมที่จะเรียนรู้และพัฒนาตนเองอยู่เสมอ ผมจะตั้งใจไขว่คว้า และเต็มที่ทุกครั้งที่มีโอกาสได้ทำ ผมจึงเลือกในสถาบันแห่งนี้ และมุ่งหวังเป็นอย่างยิ่งว่าสถาบันแห่งนี้ก็จะเลือกในตัวผมเช่นกัน ในอนาคตผมอยากที่จะเป็นนักประชาสัมพันธ์ หรือนักสื่อสารองค์กรที่สามารถใช้ศาสตร์แห่งการสื่อสารได้อย่างทรงพลังและทรงคุณค่า เพราะผมชื่อนายพิธิกร แต่หลายๆ คนมักจะเรียกผมว่าพิธีกร ที่แปลว่าผู้ที่เกิดมาเพื่อการสื่อสารครับ ในอนาคตผมจะนำทักษะด้านการเกษตรที่ตนได้เรียนมาไปใช้ต่อยอด
Wow.
พัฒนา และฟื้นฟูการเกษตรในประเทศไทย รวมถึงใช้ศาสตร์แห่งการสื่อสารเพื่อโน้มน้าวใจคนรุ่นใหม่ และส่งเสริมให้พึงตระหนักเห็นถึงคุณค่าของการเกษตร รวมด้วยช่วยกันอนุรักษ์สืบสานเกษตรไทยให้มั่นคง ขอบคุณครับ